สวัสดีครับ วันนี้สวนโชคสมบูรณ์เกษตรอินทรีย์นะครับ อยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี จะมาพูดคุยเรื่องทองหลางน้ำก้านแดงอีกวาระหนึ่งนะครับ ซึ่งทองหลางน้ำก้านแดงนั้นก็จะเป็นพืชตระกูลถั่วขนาดใหญ่นะครับ ที่ใช้สำหรับปรับปรุงบำรุงดินนะครับ และก็ยึดการพังทลายของดินนะครับ เป็นพืชวินเหล็กนะครับ และก็ปรับปรุงบำรุงดินนะครับมีประโยชน์ตั้งแต่ราก ลำต้นกิ่งก้านใบนะครับ มีหมดนะครับ ก้านแดงแล้วก็มีหนามใต้ใบนะครับ คือทองหลางน้ำก้านแดงนะครับ นอกจากเรามาใช้เป็นปุ๋ยพืชสด ปรับปรุงบำรุงดินนะครับ รีบอนรูทนะครับ ที่บริเวณทรงพุ่มของ ต้นไม้โดยเฉพาะทุเรียนนะครับ กิ่งก้านใบนะครับ เรามาสับนะครับทำเป็นปุ๋ย แล้วก็ ส่วนหนึ่งนะครับใบ เราสามารถที่จะนำมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ โรโดแบคเตอร์แคปซูลาทัสนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะสีแดงออกชมพูแบบนี้ครับนะครับเขาเรียกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทดแทนไข่นะครับ ซึ่ง อาจารย์วิโรจน์วิโรจน์พันธ์นะครับ ที่ปรึกษา ด้านเกษตรอินทรีย์ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ได้มาทำงานวิจัยแล้วก็เผยแพร่นะครับ ออกสู่ชุมชนต่างๆนะครับ จุลินทรีย์สูตรหนึ่งนะครับ คือสังเคราะห์แสงนะครับบำรุงพืชผักผลไม้ พืชไร่อะไรได้หมดนะครับ แล้วก็ สูตร2นะครับ จุลินทรีย์สูตร2ก็คือ B16 นะครับเชื้อ B16 นะพี่ EM เนี่ยครับเป็นจุลินทรีย์สูตร2นะครับ ซึ่งใช้แค่นิดเดียวไปขยายด้วย ไปนำไปขยายเลี้ยงเชื้อต่อได้อีกนะครับ ด้วยใบทองหลางน้ำก้านแดงนะครับ 24 ชั่วโมงไม่เกิน 48 ชั่วโมงก็สามารถจะไปฉีดป้องกันโรคพืชได้นะครับ โรค พืชผักไม้ผลนะครับโรคตายพรายของกล้วยได้ดีมากครับ ซึ่งระบาดอยู่ภายในต้นพืชนะครับ เชื้อตัวนี้ก็จะเข้าไปทำลาย นะครับ ไปช่วยรักษานะครับ โรคตายพลายของกล้วยได้ แล้วก็โรคอื่นๆในพืชอีกหลายชนิดนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ซึ่งสูตร2นะครับ นอกจากนั้นเรายังมีสูตร3นะครับ ซึ่งเอ็กโตไฟนะครับ ในการ ช่วยในการทำลายโรคพืชด้วย โดยเฉพาะบริเวณภายนอกนะครับ จะมีประสิทธิภาพได้ดีนะฮะ จะเป็นโรคต่างๆนะครับ ซึ่งชาวสวนทุเรียนได้นำไปใช้นะครับ แล้วก็ได้ผลดีมากนะครับ ในพืชผักด้วยนะครับ นี่คือ คุณสมบัติของทองหลางน้ำก้านแดงนะครับ ที่ เดิมนะครับปลูกอยู่ที่แถวนนทบุรีนะครับ ชาวสวนทุเรียนบางนนท์ขายทุเรียนได้ลูกหลายพันบาทลูกเป็นหมื่นนะครับ แต่วันนี้ เกือบหมดแล้วครับนนทบุรีก็กลายเป็นเมืองหลวงนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็มาปลูกกันที่ราชบุรีนะครับ สามารถจะปลูกผสมผสานในแปลงไม้ผลนะครับ ในแปลงพืชไร่ได้ทุกอย่างนะครับ การที่จะเอาพริกไทยมานะครับ เกาะโคนต้นทุเรียนนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะ ไม่ต้องไปทำสแลนไม่ต้องไปใช้หลักนะครับ เกาะไปที่โคนต้นทองหลางเลยนะครับ เขาก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีเนื่องจากแสงส่องลงมาได้ใบทองหลางก็ไม่ได้หนาแน่นนะครับ พืชอะไรก็ได้ที่อยู่ใต้ต้นทองหลางงดงามหมด ได้ปุ๋ยจากใบทองหลางได้ราก มีปม ที่รากทองหลางนะครับ เรียกว่า ไรโซเบียมนะครับ ไรโซเบียมทำหน้าที่ตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาไว้ที่ปมราก ทองหลาง แล้วก็ปลดปล่อยให้กับ พืชหลักของเรานะครับ เพราะฉะนั้นการอยู่กันแบบพึ่งพาอาศัยนะครับ ระหว่างจุลินทรีย์ต้นทองหลางนะครับ แล้วก็ดินนะครับ จะทำให้ดินเราเป็นดินที่มีชีวิตนะครับ ปลอดจากเชื้อราสาเหตุโรคพืชนะครับ ก็จะเกิดแต่เชื้อราที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ป้องกันโรคพืชได้ไม่ว่าจะเป็น โรโดแบคเตอร์สูตร1นะครับ ไม่ว่าจะเป็น B16 สูตร2นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ็กโตไฟสูตร3นะครับ ซึ่งสามารถจะผสมผสานได้อย่างลงตัวในระบบนิเวศภายในดินนะครับ จุลินทรีย์ต่างๆที่มีประโยชน์ ก็จะมาทดแทนจุลินทรีย์ที่ ก่อเกิดได้สาเหตุโรคพืชนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ทางสวนโชคสมบูรณ์ก็ขอนำเสนอนะครับ อย่างอยู่ที่สูตรหนึ่งนะครับ เราได้ ทำการทำมาแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 7นะครับ เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้วันที่ 10นะครับ ก็ไม่กี่วันนะครับ ก็ไม่ได้นับวันนะครับ เราดูสีเอา ถ้าสีขึ้นดีก็สามารถจะไปใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ วันที่ 6 นะครับ 6 วันที่ 10 6 7 8 9 10 ก็ 5 วันเองครับ 4-5 วันก็สีแดงขึ้นดีมากนะครับ โดยใช้ใบทองหลาง 25 ใบนะครับ ต่อน้ำ1 ลิตร ใส่ลงไปครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์ประมาณ 200 ml นะครับ ใส่ลงไปขยายก็ประมาณ 5 วัน 10 วันนะครับ ดูที่สีนะครับ ดูสีไม่ได้นับวันนะครับ อันนี้เราก็ สามารถจะเลี้ยงเชื้อ โรโดแบคเตอร์ได้ในถุงพลาสติกนะครับ เราใช้น้ำ4 ลิตร ใช้ใบ 100 ใบนะครับ แล้วก็ หัวเชื้อ โรโดแบคเตอร์ 800 ml นะครับ ใส่ลงไปนะครับ อันนี้ก็พร้อมกันนะครับทำพร้อมกันก็จะเห็นว่า ขึ้นสีได้กันหมดนะครับ วันนี้เราก็จะ บรรจุใส่ขวด อันนี้เราทำในขวดนี่เราทำในถุง จากถุงเราบรรจุในขวดนะครับ แล้วก็ไปเก็บแช่ไว้ในที่น้ำเย็นถังเย็นปิดฝานะครับ ก็จะได้เก็บได้นาน ส่วนนี้ถ้าวันนี้เราจะ บรรจุขวดส่งไปตะกั่วป่าทั้งหมดนะครับ จังหวัดพังงานะครับ เราจะส่งไปตะกั่วป่า ไปเผยแพร่สิ่งที่ดีๆนะครับ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ลดต้นทุนการผลิต ลดการใช้สารเคมีนะครับ ทำให้เราขายได้กำไรมากขึ้นสินค้าเกษตรนะครับ แม้จะราคาตกต่ำแต่เราลดต้นทุนการผลิต นี่คือการปรับตัวของเกษตรกรเพื่อความอยู่รอด เพื่อเกษตรกรรมที่ยั่งยืนนะครับ แล้วก็เพื่อ สิ่งแวดล้อมที่ดี เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ วันนี้เรามาเผยแพร่นะครับ การลดต้นทุนนะครับ สามารถจะขยายเองทำเองโดยใช้ใบไม้ นะครับ ใบทองหลางนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยกิ่งตอนนะครับ เราจะมีกิ่งตอนรากดีครับ อันนี้ประมาณเดือนเดียวเราก็สามารถจะตัดไปปลูกได้นะครับ เราจะเห็นว่าซึ่งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็รากที่อยู่ริมน้ำด้านบนนะครับ รากทองหลางที่อยู่ด้านบนเนี่ยครับ ก็จะ ไปอยู่ในคูน้ำนะครับเขาจะเกิดเป็นรากแผ่เป็นรากฝอยมากมายนะครับ ในน้ำเป็นที่อยู่อาศัยของกุ้งหอยปูปลาแล้วก็ช่วงแล้งเขาก็ดูด น้ำไปเก็บไว้ที่ลำต้นนะครับ แล้วก็ทำให้สวนของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะครับปลูกต้นไม้ทุเรียนไม่ตายครับที่สวนโชคสมบูรณ์นะครับเราปลูกทุเรียนในนานะครับดินเหนียวแข็งเป๊กเลยครับแต่ทุเรียนเราไม่ตาย <coughs> แม้ว่าเราไม่ได้บำรุงแบบ ใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับเราใช้กสิกรรมธรรมชาติโตอย่างธรรมชาติโตอย่าง ธรรมชาติก็จะทำให้พืชของเรานั้นไม่ตายในช่วงแล้งนะครับ วันนี้ก็ จึงขอ มานำเสนอในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตนะครับในเรื่องลดการใช้สารเคมีนะครับแล้วก็สู่ความยั่งยืนทางด้านการเกษตรนะครับในอนาคตของเกษตรกรไทยต่อไปครับขอบคุณครับ